สวัสดีครับพบกับเชนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดตั๋ว 7 ปีครึ่งกันรัวๆนะครับ CID รวม 170 ใบนะครับคลิปนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ ใครยังไม่เคยดูนะ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ไปย้อนดูนะครับ EP 1 นะครับจนถึง EP นี้เลยนะ อาจจะได้รู้นะครับว่า Ranger ตัวไหนใช้ดีพอใช้ได้หรือว่าควรย่อยทิ้งนะครับเอาวันนี้ก็เน้น ID 8 หน่อยนะครับ วันนี้จะเปิดการ ID 1 2 3 แล้วก็ 8 นะครับ ID 8 ต้องการได้ตัวเก่งมาเสริมแกร่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับส่วนกิจกรรมอันนี้นะครับแคมเปญเฉลิมฉลองครบรอบ 7 ปีครึ่งนะครับ เป็นกิจกรรม SNS นะครับ Social Network Service อันนี้ให้ไปที่เพจ Line Ranger ทางการลิงก์เนี่ยผมทำปักหมุดทุกคลิปเลยนะครับ ก็ไปร่วมกันแชร์นะ ไปที่เพจทางการก่อนนะครับ แชร์โพสต์ปักหมุดนะครับ ตอนนี้เนี่ยระดับขั้นสูงสุดจะเป็น 8,000 ครั้งนะซึ่งกิจกรรมนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นกิจกรรมทุกประเทศก็ได้ทุกคนนะ ไม่เหมือนกิจกรรมก่อนนะครับที่เป็นกิจกรรมไทยนะ แล้วก็มีคนบ่นมาเยอะมากนะครับ ซึ่งรอบนี้ได้ยกเซิร์ฟนะครับ ของรางวัลนะครับในส่วนของขนนกนะครับเหรียญนะครับแล้วก็ตั๋ว 7 ปีครึ่งนะครับเขาจะแจกนะในวันจันทร์ที่ 13 นี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น 10 โมงเช้าเป็นคำถามยอดฮิตมากๆเลยนะครับ ส่วนกิจกรรม login พิเศษผมดูวันผิดเพิ่งเข้าไปดูมาเมื่อกี้นะครับที่จะ login เข้ามาเพื่อรับตั๋วนะไม่ใช่แบบเป็นตาราง login พิเศษนะอันนี้จะเป็นแค่รับตั๋ว 7 ปีครึ่งนะครับ จะเริ่มน่าจะเป็นวันอาทิตย์ไม่ใช่หน้าสิผมไปดูแล้วเป็นวันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 12 กันยาตอน 4 ทุ่มนะครับเป็นต้นไปนะอันนี้ก็ต้องเข้าเกมมาทุกวันครับลากยาวเลยนะไปจนถึงวันที่ 29 กันยานะครับอาจากนั้นเนี่ยตั๋ว 7 ปีครึ่งก็จะ ล้นๆนิดนึงนะครับ โอเคอ่ะเปิดกัน3 ID ครับ1 2 3 แล้วก็ 8 รวม 170 ใบครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ Ranger ตัวอะไรบ้างครับID หลักเนี่ยแน่นอนนะคือส่วนใหญ่ได้มาก็จะย่อยทิ้งนะครับแต่ก็มีอยู่เหมือนกันนะบางตัวที่ได้มาก็ตีบวกนะครับตัวนี้ย่อยทิ้งเลยนะครับ แชมเปญเก็บไว้ก่อนนะครับยังถือว่าใช้งานได้ดีในหลายๆโหมดนะครับแต่ลีกสูงนี่ก็อาจจะไม่ค่อยดีมากนักนะครับ พีโก้ครับเอาไว้ buff ตีพื้นที่ buff cri นะครับก็เป็นทาง cri พื้นที่เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยเป็นสายว่องไวนะครับก็สามารถที่จะ buff ตีพื้นที่ได้เอาไปเล่นในส่วนของ stage หลักปกตินะ 444 ด่านนะครับเมื่อวานเพิ่งทำคลิปไปนะครับ ID 8 นะ เคลียร์ช่วงท้ายของ 444 ด่านนะครับแล้วก็ไปเล่นด่านยากคือด่านยากพีโก้นี่ไม่น่าจะไหวนะต้องไปเน้นแบบตัวแบบเก่งๆแล้วนะครับไซมอนย่อยทิ้งนะครับ แล้วปีผมขอเลือกเป็นย่อยทิ้งนะ ตัวนี้ย่อยทิ้งเลยนะครับ คือที่จะให้ย่อยทิ้งเนี่ยเพราะว่าพอเปลี่ยนเป็นคริสตัลก็จะไปลุ้นกระดานกบมันจะดีกว่านะครับส่วนตัวนี้ยังถือว่าใช้ได้นะในลีกที่ยังไม่สูงมากนักนะครับก็เป็น damage ไม้พอได้อยู่สายไวพริบนะครับแต่ว่ายิงไม่ทะลุบราวคอนเป็นตัว buff ที่ดีมากๆบน top ตำนานเนี่ย เดี๋ยวต้องมีนะครับสักช่วงเวลาหนึ่งนะที่มีการนำกลับมาใช้ซึ่งตัวนี้ใช้ดีนะ คือ skill ของมันเนี่ยค่อนข้างจะเป็นทาง buff ป้องกันทีมแล้วก็เชิงป่วนนะครับหลายอย่างนะครับตัวเมื่อกี้ย่อยทิ้งครับบาริสต้าเนี่ยจะเก็บเอาไว้หรือย่อยทิ้งก็ได้นะคือถ้าเกิดนำมาเล่นใน PVP เนี่ยก็จะเป็นลีกแบบไม่สูงเลยนะครับส่วนตัวนี้ย่อยทิ้งทันทีเลยนะครับแชมเปญเก็บไว้ก่อนโอ้โหผมจะ P100แน่ๆนะในส่วนของ ID หลักนะครับ แชมเปญมาเยอะแบบนี้นะครับคือตัวนี้เนี่ยเมื่อสลับร่างมันจะเป็นมูลมีคลาวสามารถจริงๆเนี่ยมันใช้ buff สะท้อน damage ได้นะในส่วนของ guild raid แต่คราวนี้เนี่ยบางคนอาจจะมีฟิชชูอยู่แล้วมีฟิชชูมีเตียวหุยมีเทพสุดใช้ตัวพวกนั้นดีกว่าตัวนี้ก็อาจจะเลือกเป็นย่อยทิ้งนะครับพอบอกย่อยทิ้งนี่มูลเล่าปี่มาพึบเลยนะครับตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับ ฮิเมะยังใช้ได้อยู่นะครับหลักๆคือที่จะใช้เนี่ยเป็น buff อมตะบวกวิ่งไวนะส่วนการก๊อปปี้มีคนบอกว่าเนี่ยตัวนี้มีการก๊อปปี้ด้วยนะคือก๊อปปี้ผมบอกแล้วว่ามันกันได้แต่ว่ามันกันได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นกันได้ไม่ตลอดนะครับกันได้จริงแต่ว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าก๊อปปี้นี่มันเกรียนมากสมชายย่อยทิ้งนะครับโคนี่นักดำน้ำกู้ภัยเนี่ยถ้าอยู่ในลีกที่ไม่สูงมากนักแล้วก็เปิดได้ ultra เลยเนี่ยก็ใช้ได้นะแต่ว่าลีกสูงๆขึ้นไปเนี่ยมีตัว buff ที่ดีกว่านี้หลายตัวแล้วนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะบางคนอาจจะเลือกสะสมก่อนนะมูดูยางเนี่ยเดี๋ยวหลายคนจะต้องบอกว่าโหเปิดกันเป็นปี2ปียังไม่ได้ทำไม ID หลักผมได้เยอะเหลือเกินเพราะว่ามัน max แล้วไงคือแบบ ID ที่แบบ max แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาแล้วมาอีกนะตัวนี้เป็นตัวที่ดีแน่นอนครับยังใช้ดีนะแม้ว่าจะ buff ไกลป้อมนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นตัว buff 2จังหวะนะครับแล้วก็ combo แร่หนืดได้ดีตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกในการปั้น max ได้แต่ก็ไม่ใช่อันดับแรกๆแล้วนะก็เป็นอันดับแบบกลางๆปลายๆแล้วนะครับ นำมาเล่นเสริมในทาง combo ครับหรือทีมที่ไม่มีตัว buff อมตะบวก heal เลือดเนี่ยก็เป็นตัวที่ดีนะครับส่วนตัวนี้สลับเป็น hyper ใช้การบินได้แต่ก็ใช้ยากนะไปเปิดเอาพวกมูลผีจีนดีกว่าในนี้ไม่มีแซลลี่หมากรุกนะครับการันตี 100% แล้วนะครับว่าไม่มีนะครับตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะครับตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวใหม่นะครับก็จะเก็บก็ได้เพราะว่ามีบางหมวดก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้นะครับแต่ว่าหลักๆก็อาจจะประมาณจริงๆลีกไม่สูงนะก็ได้อยู่นะเพราะว่า damage ไฟนะครับแต่คราวนี้เนี่ย โอ้มันก็มีตัวที่อาจจะใช้ดารุมะก็ยังดูดีกว่านะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลักๆคือย่อยทิ้งเนี่ย อันนี้ย่อยทิ้งนะครับย่อยทิ้งคืออันนี้ย่อยทิ้งนะครับย่อยทิ้งคือมันไปเอาเป็นคริสตัลไปลุ้นกบอ่ะเพื่อที่จะเป็นอนาคตของทีมนะคือเก็บสะสมกบนะครับจะสังเกตเห็นว่า ID รองผมหลาย ID เนี่ยคือกบจะเยอะมากเวลาเปิดได้ตัวเจ๋งๆก็คือ max ทันทีนะครับเพราะว่าเราเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้นะครับเมื่อวานทำคลิปไปดูแล้วนะ ID 8นะครับผ่าน stage หลักระดับยากได้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวพิเศษนะเก็บเอาไว้นะครับตัวนี้จะเก็บหรือย่อยทิ้งก็ได้นะครับ บาริสต้าเหมือนกันนะเก็บหรือย่อยทิ้งก็ได้ตัวนี้ย่อยทิ้งเลยครับ เปิดกันต่อที่ ID 2นะครับ ID 2เนี่ย โอ้โหตัวเบี้ยใบลายทางก็ เรียกได้ว่า คงจะต้องย่อยทิ้งนะครับอัพ50ใบครับเดี๋ยวมาดูครับคือตัวหลักๆ ID นี้ก็ max แทบจะหมดแล้วนะครับโอ้โหตัวนี้มาบ่อยมากนะย่อยทิ้งนะครับ เอ็ดเวิร์ดนะครับต้องเป็นลีกล่างจริงๆนะฉะนั้นตัวนี้เลือกเป็นย่อยทิ้งจะดีกว่าตัวนี้ถือว่าใช้ดีนะผมจะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับตัวที่เปิดได้ทั้ง7ดาว8ดาวเนี่ยสะสมนะจนวันหนึ่งเป็น max ครับตัวนี้ใช้ดีนะครับเพียงแต่ว่า เมื่อขึ้นไปอยู่ลีกที่สูงมากๆแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตั้งแต่เพชร1ขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยดีมากนักแล้วนะครับเพราะว่าตัวยิงข้ามมันมีเยอะเดี๋ยวมันจะตายง่ายนะครับ แต่ว่ามันใช้ดีนะหลักๆก็เป็นทางคลินะครับไอฮิเมะก็เก็บไว้ครับเจมอศาสตร์ผมว่าจริงๆเนี่ยย่อยทิ้งก็ได้นะ ใช้จริงไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับตัวนี้เหมือนกันนะเก็บหรือย่อยทิ้งก็ได้นะครับ คือ Ranger ตัวเก่งมันเยอะมากครับจนตัวแบบนี้เนี่ยย่อยทิ้งดีกว่าบาร์บีคิวเก็บไว้ครับเก็บสะสมจน max ครับนี่ซารี่บวกแดงID นี้นะครับID นี้ผมยังไม่มีซารี่บวกแดง max แบบนี้ผมก็จะสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็เวลาเปิดได้ร่างธรรมดาแบบนี้ผมก็ตีบวกนะกบแดง tier 4นะครับ ตามกบมันก็จะขึ้นเยอะฮันก็ใช้ดีครับฮันเป็นตัว damage น้ำที่ใช้ดีเก็บไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเลือกที่จะเก็บหรือย่อยทิ้งก็ได้เพราะว่าตำแหน่งยืนมันกักๆนิดนึง skill เนี่ยจริงๆถือว่าพอจะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าตัวชนนี้เป็นตัวชนใกล้นะครับใช้งานแบบชัดเจนกว่าเนี่ยมันมีหลายตัวนะอย่างที่บอกครับว่าตัวมันเยอะครับยุคนี้ครับบาลคอนก็เก็บสะสมไว้นะครับนี่เซรีกูไก่เนี่ยอย่างที่บอกออกเยอะนะทั้ง7ดาว8ดาวธรรมดา ultra นะครับ โอ้ยรอบนี้ถือว่าออกดีอยู่เหมือนกันนะ โอ้โหบอกไม่ค่อยดีนี่มาเลยนะผมก็จะเลือกเป็นย่อยทิ้งอยู่แล้วนะครับ ดานิเอลย่อยทิ้งทันทีนะครับตัวนี้เบาไม้นะไม่ใช่เบาไฟครับเบาไม้ย่อยทิ้งทันทีดารุมะ ID นี้นะครับก็มีดารุมะอยู่นะครับก็เดี๋ยวเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะตัวนี้นะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะเอาจริงๆเนี่ยเพียงแต่ว่า ในส่วนของ skill นะครับมันอาจจะไม่ได้ข้ามลึกมากไม่ได้มีการทะลุนะครับแต่ว่าก็ combo แร่หนืดได้นะครับ damage ได้ครับเบาไฟย่อยทิ้งเบาไม้ย่อยทิ้งนะตัวนี้เก็บเอาไว้นะครับเป็นตัวบินที่แม้ว่า PVP เนี่ยโอ้โหตีป้อมแบบอ่อนดอยมากนะครับเพราะว่ามันเป็นสายไหวพริบนะครับแต่ว่าในส่วนของ Guild War นะครับมันสามารถตีได้เพราะว่า Guild War ไม่นับ damage นะครับมันนับจำนวนครั้งฉะนั้นก็เก็บไว้ก่อนนะ โอ้โห ID 2นี่ถือว่าได้ค่อนข้างจะดีนะครับอันนี้ย่อยทิ้งนะครับอันนี้นะครับถ้าไม่มีตัวชนใกล้นะครับเมื่อสลับเป็น ultra นะครับก็จะเป็นบาร์โพไซดอนใช้ได้อยู่นะ stage วิ่งนะครับในรอบไฟจะใช้ดีมากตัวนี้ก็ใช้ดีนะPVP ก็ได้อยู่นะครับไม่มีตัวชนใกล้นะครับก็ตัวนี้ยังเป็นตัวที่ช่วยป้องกันทีมได้เป็นอย่างดีอยู่เหมือนกันนะเก็บไว้ครับตัวนี้ก็เก็บไว้นะครับอันนี้เก็บไว้หรือจะย่อยทิ้งก็ได้นะอันนี้ก็เหมือนกันครับเก็บหรือย่อยทิ้งก็ได้คือทีมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับตัวนี้เก็บเอาไว้ก่อนนะครับในส่วนของ stage วิ่งเนี่ยรอบไม้จะใช้ดีนะครับ PVP เนี่ยก็เป็นลีกที่อาจจะกลางๆนะครับตัวนี้พอได้อยู่นะครับ gem เวทครับนำไปใช้ตี guild raid ก็ได้แต่เดี๋ยวนี้ตี guild raid เนี่ยมันเน้นสะท้อนแล้วไงตัวที่ไม่สะท้อนเนี่ยตัวที่สะท้อนไม่ได้บอสนะครับ guild raid เนี่ยก็ต้องเน้นตัว คือมันก็ต้องใช้ทาง damage นะแล้วต้องเป็น damage ชนะธาตุด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เก็บเอาไว้ก็ได้นะครับ คือจริงๆจะย่อยก็ได้นะหมวดอื่นๆไม่ค่อยมีอะไรนี่จระเข้เห็นว่า ID 2 Max แล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวต้องมีคนบ่นว่าโหทำไมพี่เปิดได้แต่ตัวดีๆนะครับแนะนำว่าให้เก็บเอาไว้เยอะๆแล้วเปิดทีเดียวโอกาสได้มันจะดีมากขึ้นนะแต่ ID 2 ผม Max แล้วนะครับดีนะครับจระเข้เป็นตัวที่เลือกปั้น Max ได้นะครับคือจระเข้เนี่ยมีหลายคนมักจะแบบเอ้ยเอาไปเทียบกับตัวนั้นตัวนี้นะครับปั้นเป็นตัวไหนดีนะครับสมมุติว่าเทียบกับ Goblin Slayer เป็นน้ำด้วยกันแบบนี้นะครับกอบลินเนี่ยมันเป็นตัวชนใกล้แล้วก็เป็นตัวที่ถึกมาก skill ก็ buff ถึกนะครับฉะนั้นเนี่ยการใช้งานมันไม่เหมือนกันนะถ้าจะเลือกปั้น max เนี่ยผมแนะนำว่าให้ดูตัวในทีมว่าต้องการ ranger ตำแหน่งไหนประเภทอะไรนะครับแค่นั้นเอง เปิดกันต่อที่ ID 3 นะครับตามที่เคยแนะนำไปแล้วนะครับว่าการจับปั้นนะครับปั้นนี่มีปั้นใช้นะปั้นใช้ก็คือเวล140นะครับปั้น max เนี่ยกบต้องครบ20ตัวก่อนนะครับเลือกตัวเก่งอย่างแรกสุดเนี่ยตัวเก่งนะอย่างที่2 combo ทีมตัวนี้ผมขอเลือกเป็นย่อยทิ้งดีกว่านะแม้ว่าบน top ตำนานเคยมีนินจามาใช้นะครับดู combo ทีมโดยเฉพาะพวกความสามารถ hyper นะครับก็ดูว่าถ้าเกิดทีมมี combo ความสามารถเยอะเนี่ยก็อาจจะเน้นเลือกปั้นขึ้นมาใช้ combo เลยนะครับ ตัวนี้ก็เก็บหรือย่อยทิ้งก็ได้นะครับ skill ที่ต้องการอันนี้เก็บหรือย่อยทิ้งครับ skill ที่ต้องการนะครับบางตัวก็เป็น skill ที่ใช้งานดีอย่างเงี้ยก็ต้องเน้นนะครับนำมาใช้ว่าอาจจะต้องการอมตะต้องการป่วนอะไรประมาณนี้นะครับไม้นี่ย่อยทิ้งแน่นอนนะ มูนเชคสเปียร์เนี่ย จริงๆมันก็ใช้ได้นะแต่ผมขอเลือกเป็นย่อยทิ้งดีกว่าเพราะว่าตัวชนใกล้เนี่ยมันมีตัวเก่งเยอะนะครับโดยเฉพาะตัวโคโรโบเนี่ยโอ้โหเก่าๆทุกตัวใช้ได้ดีหมดเลยนะไล่ตั้งแต่บาว01อินุยาชานะครับกิริวนะครับโดรอนโจดีทุกตัวนะใครมีเนี่ยปั้น max มาใช้นะเน้นเป็นตัวโคโรโบดีกว่านะครับตัวนี้เก็บดีกว่านะครับ การเลือกใช้เนี่ยก็เรื่องของธาตุนะครับเกียร์ที่มีใส่เนี่ยใส่ยากใส่ง่ายก็มีผลนะ ตัวนี้เก็บไว้ครับตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ตัวนี้เลือกเป็นย่อยทิ้งนะปัจจุบันไม่เก่งมากนักแล้วนะครับเมอรี่ก็ย่อยทิ้งได้เลยนะครับตัวนี้ย่อยทิ้งครับย่อยทิ้งครับ โอ้ ID 3นี่ไม่ได้อะไรเลยนะ ย่อยทิ้งครับตัวนี้เก็บไว้ก่อนเนื่องจากว่า skill ครับอย่างที่บอกว่าเพิ่ม cooldown skill เนี่ยมันอาจจะใช้ combo ได้ดีในอนาคตฉะนั้นเก็บกักเอาไว้ก่อนนะตัวนี้เก็บเอาไว้นะครับตัวนี้เก็บเอาไว้ก็ได้นะครับใช้ทำ stun ได้นะครับบาร์บีคิว ID 3เดี๋ยวเราติดตามเก็บฟรีๆเนี่ยน่าจะได้เกือบบวก10แล้วนะใกล้นะครับตัวนี้นะครับถ้าอยู่ในลีกไม่สูงมากนักนะครับใช้ buff อมตะนะครับวิ่งไวนะครับในลีกไม่สูงเนี่ยตัวนี้ใช้ได้อยู่นะครับสมมติว่าเปิดได้ ultra นะ คือบางคนอาจจะแบบว่ายังเลือกที่จะไม่ย่อยทิ้งก่อนรอเปิดจนครบ 5 ตัวนะครับเป็น master นะครับรับ5 ruby แล้วก็ค่อยย่อยทิ้งอย่างนั้นก็ได้นะแต่ถ้าเป็น ID ใหม่ๆของผมเนี่ยผมจะเลือกย่อยทิ้งแบบทันทีเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้คริสตัลมากกว่านะครับบ๊อบย่อยทิ้งเจมย่อยทิ้งนะตัวนี้ผมย่อยทิ้งครับนี่เก็บไว้ครับเมอรี่ย่อยทิ้งนะครับมิโกะนะครับ ID 8 ผมใช้อยู่นะใช้ดีนะครับแต่ว่าตัวอมตะนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่อมตะอย่างเดียวนะจริงๆเนี่ยมิโกะเนี่ยเคยเป็นตัวเทพในอดีตนะครับบน top นี่ใช้กันเพียบนะสมัยก่อนปัจจุบันก็จริงๆใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เพราะว่าตัวทาง combo มันเริ่มเยอะตัวแบบนี้มาเลยจะโดนเบียดออกนะครับ ย่อยทิ้งย่อยทิ้งนะครับย่อยทิ้งนะครับ นี่เก็บไว้ก่อนครับ เดนิสเนี่ยมีอมตะมี stun นะครับหลีกไม่สูงเนี่ยใช้ได้อยู่นะบางคนบอกว่าเก็บเป็น P100 ก็ได้ก็แล้วแต่นะถ้าเกิดมีเวลาไปไล่เก็บตัว7ดาวนะครับก็ทำได้นะมันเป็นตัวที่ทำ P100 ได้อยู่นะครับแต่ว่าก็มีระดับการเก็บที่ยากขึ้นไปหน่อยมันจะมีตัวย่อยๆที่เก็บได้ง่ายกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยจะเก็บไว้ทำ P100 ก็ได้ครับไม่ว่ากันนะ เจสสิก้าย่อยทิ้งนะครับ เปิดกันต่อที่ ID 8 ID สุดท้ายนะครับอันนี้เป็นสภาพหน้าทีมนะครับก็ เริ่มจะมีตัวใช้แล้วล่ะแต่ว่าเกียร์นะครับต้องรอจบรอบ guild raid นะเพราะว่าเปิดเกียร์ กาชานะครับคือเละเทะเลยทีเดียวนะ ID 8 ก็มี 20 ใบนะครับ2รอบนะครับมาลุ้นกันแชมเปญมีแล้วอ่ะมี ultra 2ตัวแล้วนะ ตัวนี้นะครับโอ้โหแต่มันไม่เป็น ultra นะก็อาจจะต้องเลือกเป็นย่อยทิ้งครับเพราะว่า ID 8เนี่ยผมจะเลือกใช้ โคนี่กล่องข้าวไม้นะก็คือโคนี่บวยนั่นเองนะจริงๆใช้ได้อยู่นะถ้าเปิดได้เป็น ultra จะดีกว่านี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ID 8ไม่มีกบแดงครับมีไม่เยอะพอนะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเก็บได้นะเป็น combo นะครับ ตัวหนืดใช้ได้อยู่นะ ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับโอ้แต่ว่าออกเป็น8ดาวธรรมดาหมดเลยครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกเก็บเอาไว้ก่อนนะความสามารถนะครับเพิ่ม cooldown skill อนาคตอาจจะนำมาใช้ combo ได้ดีนะครับเก็บไว้ก่อนนี่บอกว่าขอเป็น ultra นี่ได้เลยนะโอเคคือได้เป็น ultra มันก็จะดีตัวใหม่ๆเนี่ยผมไม่ต้องปลดล็อกธาตุนะครับ มี damage พอจะใช้ได้อยู่โอเคละ เริ่มจะมีตัวนะครับใช้ในลีกล่างๆคือเป้าหมายของ ID 8 คือดันนะครับตอนนี้ต้องการดันขึ้นทอง1ลีกสูงสุดนี้ดันเป็นทอง2แล้วนะ เจมย่อยทิ้งนะครับชาวย่อยทิ้งนะครับ เดนิสนะครับคือผมย่อยทิ้งไปแล้วตัวหนึ่งนะเพราะว่าผมใช้เป็นมิโกะนะครับในการ buff อมตะนะครับ โหแชมเปญนี่มาเยอะเหลือเกินนะไม้ย่อยทิ้งนะครับ โอ้ตัวนี้คงต้องเก็บ คือผมมีโคนี่นักเรียนแล้วไงตั้งใจว่าจะปั้นโคนี่นักเรียนนะครับขึ้นมาเป็นตัวชนใกล้นะครับฉะนั้นเนี่ยบางตัวเนี่ยผมอาจจะเลือกเป็นย่อยทิ้งนะเพราะว่าต้องการนะครับในส่วนของคริสตัลสมมติตัวเนี่ยแชมเปญ อ่ะกักไว้ก่อน กักไว้ก่อนเฮ้ยแต่ผมย่อยทิ้งไปเยอะแล้วอะก็อาจจะ คงต้องแบบเลือกเป็นย่อยทิ้งต่อไปนะคือผมย่อยทิ้งนะครับสาเหตุเพราะว่า ID เนี่ยมันเป็น ID ใหม่นะครับ ID ใหม่ต้องการคริสตัลนะครับค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าผมต้องการจับไปแลกกบเนี่ยสมมุติว่าย่อยทิ้งนะครับห้องแปรรูปที่ต้องอัปเกรดเป็นเลเวล20นะครับแล้วก็ไปลุ้นกระดานนะครับอย่างเงี้ย ผมก็ต้องการคือมีคนถามว่ากระดานอันเนี้ยมันจะเหมาแบบ 100% ไหมครับไม่ 100% นะแล้วแต่ดวงครับคือหลังๆเนี่ย ผมจะรอเล่นแค่กระดานนี้นะครับก็เป็นกระดานดีสุดนะครับของแร่ม่วงหรือบางคนไม่ต้องการกบแดงแล้วกบแดงอาจจะเยอะมากนะครับออกเป็นนะครับกบดำนะครับ3กับ1อันนี้ก็ถือว่าเป็นกระดานที่ดีสุดก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าโอกาสเหมาจะเยอะนะ คือส่วนใหญ่ผมจะเปิดเนี่ยไม่ถึง9ครั้งนะครับไม่ถึงแล้วนะหลังๆเนี่ยนานๆทีจะถึง9ครั้งครับไม่ค่อยเหมากระดานแล้วสุดท้ายก็ผมว่าแล้วแต่ดวงอยู่ดีนะ ส่วน ID 8ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับกบตอนนี้ก็มีหลายตัวแล้วยังไม่ให้ดูนะเดี๋ยวไว้รอเป็นคลิปอัปเดตนะครับ ID 8นะครับ ส่วนของ Ranger นะครับคือคนก็ยังถามมาเยอะนะผมก็จะอยากให้ไปดูคลิปมากกว่าอย่างเช่นเปรียบเทียบเอเลนกับกอบลินอย่างนี้นะเอเลนก็ข้ามดีมากเอเลนข้ามดีมากแต่พอข้ามปุ๊บเนี่ยมันจะทิ้งข้างหลังเอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับกอบลินเนี่ยกอบลินจะเป็นทางถึกแต่ว่าเกียร์ก็จะหาใส่ยากนิดนึงคือถ้าเกิดไปใส่คอรองเท้ากระเป๋าก็จะกระจอกไปเลยนะอะไรประมาณนี้หรือเอเลนกับเบลไฟนะครับเบลไฟเป็นทาง combo นะครับแร่หนืดถ้าทีมเป็น combo แร่หนืดเยอะๆเนี่ยก็อาจจะปั้นเบลไฟมาก็ได้แต่จริงๆเอเลนมันเก่งนะก็ขอเน้นเป็น collabo เก่งๆเอาไว้ก่อนนะอย่างสมมุติจระเข้กับเอลิสอย่างนี้นะครับมันก็คนละแบบเลยจระเข้นะครับก็ใช้ได้ดีอยู่เป็นตัวถึกนะครับเอลิสเนี่ยถ้าเป็น ID ใหม่เนี่ยอาจจะใช้ยากเพราะมันอาจจะตายง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลีกไม่สูงเนี่ยถือว่าใช้ดีนะผมก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับในการใช้งานนะครับก็การเลือกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะก็อย่างที่บอกว่าตัวเก่งดู combo ทีมนะครับเน้นความสามารถ hyper นะดู skill ที่ต้องการนะครับดูตำแหน่งยืนตายยากตายง่ายเกียร์ใส่ยากใส่ง่ายนะครับแล้วก็ธาตุที่เราขาดเนี่ยมันมีหลายอย่างฉะนั้นมาดูคลิปก่อนว่าตัวนั้นเนี่ยหลักการใช้งานของมันจริงๆเนี่ยคืออะไรนะครับจะได้เลือกปั้นถูกนะก็อย่างที่บอกนะปั้นคือเวล140นำมาใช้ทำได้ทุกตัวเลยนะครับค่อยๆสะสมวัตถุดิบนะครับปั้น max นะครับเก็บกบให้ครบ20 ตัวก่อนค่อยเลือกมา1ตัวนะครับซึ่งตอนนี้ก็เหมือนเดิมให้รอ collabo Ranger นะครับสำหรับคนที่กำลังจะปั้น max สัก1ตัวนะยกเว้นว่ามีตัวเทพจริงๆอยู่ในมือแล้วเนี่ยอันนี้ก็เลือกปั้นได้เลยไม่ว่ากันนะครับเอาอันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ